วันนั้นน่ะเราเป็นรุ่นพี่แล้วประมาณปีสามเราก็มีเริ่มมีรุ่นมีรุ่นน้องแล้ว
อืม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 
เราแบบโตแล้วเราต้องนำเองแล้วอ่ะ
อืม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 
ก็เข้าสู่ทางสุขเนตก็เข้าไปเหมือนไปไล่เขาทีเนี้ยเราก็มีแค่มีดไม่มีปืนไม่มีอะไร
อืม
ไปฟันเขาทีเนี้ยเราก็ ใจก็อีกใจก็พาเขาไปเล่นก็บาปอยู่ดีฮะ
ไม่หรอก
อยู่ดีคิดขึ้นมาอย่างเงี้ย
ตอนหมายถึงกำลังวิ่งเลยนะแล้วคิดหรือว่าหรือว่า
เออใช่ แล้วน้องอ่ะเอาขวานไปฟันเขาโป๊กเราเห็นแล้วเขาไอ้นี่
เกิด
แบบเข้าอ่ะ
อ่าอ่า
เราน้องจะฟันซ้ำไปแบบโหน้องมันอารมณ์ร้อนมากตอนนั้นก็เห็นแล้วเอ้ยพอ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 อะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
เพื่อนเพื่อนซีคนหนึ่งแหละก็อยู่บ้านบ้านอยู่แยกไม่เหมือนกันแหละ
อืม อ่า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 
อ่าแล้วทีนี้ ก็คือแบบปากปากปากมันดีอ่ะปากหมา เออแบบว่าผ่านป้ายนู้นป้ายนี้ด่าแซวผู้หญิงเหมือนแบบแซวเสียแซวแซวผู้หญิงแซว
ไม่ต้องให้พูดนะผมรู้เลยเนี่ยใคร
เออ
<laughs> ไม่อยากพูดแต่รู้เลยว่าใคร
ได้ เจอผู้หญิงเจอคู่อริโอ้โหตะโกนไปก่อนปากไวมาก
จริงเหรอ
ไวกว่าลูกปืนเลยโอ้โหไป ไปแล้วเจอแวบเดียวเรายังทีเรายังไม่เห็นนะมันเห็นก่อนเราไปแล้วด่าแล้วด่าอย่างนี้
เออเออเออ
ใช่จนแบบมีวันนึงแบบไปด่าเขา ไปด่าเขาแล้วทีนี้ของเราไม่มีเราก็มีอยู่กันสี่คนห้าคนตั้งแต่นั้นแต่แม่งมาเต็มป้ายเลยน่าจะเกือบยี่สิบอะ
อ่า จริงเหรอ
ใช่ตรงแยกการไฟฟ้าเราก็
อ๋อรู้เลยว่าใครเออรู้เลยรู้เลยโอเค
อ่า แยกการไฟฟ้ามีนบุรีอันนี้
โอเค
เรานั่งรถตั้งแต่แยกมิน ไปจนถึงแยกการไฟฟ้ารถติดดินั่นปากไวอีกแล้วไปด่าเขาอยู่
อ่าแยก
ลูกไม่มั่งไม่รู้เออมันก็มาล้อมรถเมล์เราเราก็บอกว่าลุงลุงไม่ต้องเปิดเปิดประตูนะเดี๋ยวผมโดนเลยประมาณเนี้ย
อืม อ่า อ่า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 
เออมันล้อมเลยมันก็เคาะเอ้ยมึงลงมาลงมาเพื่อนผมก็ เหมือนเดิมอะปาก ด่าก็ด่าด่ากระจายด่าแบบเอออะไรเงี้ยจนรถเมล์ไป
อืม
เออแล้วมาอีกวันนึง คิดว่าต้องเอาอีก
อ่า
เอาอีกเอาให้แน่คือแบบ
ไม่ถึงใครเอาอีกเราเอาอีก
วัน เราคือแบบเหมือนเหมือนเหมือนเราเสียไง
อ่าอ่าอ่า
อ่าทั้งที่แบบว่าเขาท้าแล้วเราไม่ลงอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
เออเราก็เอาอีกคือแบบวันนั้นวันนั้นวันนั้นเราไม่มีของไง
แล้ววันนี้เรามีไหม วันแรกไม่มีของ
ใช่วันนั้นไม่มีของคือคือกะไปเรียนอย่างเดียวอะไรเงี้ยแต่วัน
อืมแล้วไปจะจะเอเฉยๆอืม
ใช่ไปเจอเจเอเฉยแล้วทีนี้ก็มาอีกวันหนึ่งก็มากันห้าคนเหมือนเดิม ห้าคนนั่งแต่แยกมินเข้าตลาดไปมาเหมือนมามาไม่ได้นัดกันอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
สายอื่นร่มเกล้าอะไรเงี้ย ห้าแปดเงี้ยอยู่ดีมากันโดยไม่นัดหมายใช่มามาเข้ากลุ่มเราอ่ะ
พร้อมกันเลย อืม
โหเต็มเลยใช่ไอ้พอถึงแยกไฟฟ้านั่นก็ปากดีเหมือนเดิมไอ้
เพื่อที่จะไปเรียน อืม
มันก็ข้ามมาอย่างเงี้ยเราก็ลงเลย
เออ เออ
ลงบวกกันสักพักก็มีตำรวจมาแหละเล่นกันเล่นกันได้ไม่นานหรอกแต่เหมือนตำรวจมาไวมากช่วงนั้น
อืม ไม่ตรงนั้นมันมีป้อมไง
อ่าตอนเมื่อก่อนมีป้อมใช่
ใช่ แล้วตำรวจเร็วอยู่แล้วมันอยู่ในป้อม
แล้วอีกอย่าง คือโรงเรียนเขาจำได้เลยมันมันเป็นเอกชนนะแบบว่าอาจารย์เขาก็ดูแลดี
อืม อืมอืมอืม
พอพอเกิดเหตุการณ์ตำรวจมาปุ๊บอย่างเงี้ย อาจารย์เขาจะเอารถ รถเหมือนรถของโรงเรียนอ่ะให้นักให้นักเรียนเขาขึ้นแล้วก็หนีไปเลย
รถสองแถวใช่ไหม
ใช่หนีไปเลยหนีไปเลยแล้วส่วนโรงเรียนเรามันก็อาจารย์ก็
อืม ตามยถากรรม
ตามแม่ตาครับก็เลยแบบว่าโดนหมอบโดนตำรวจไล่
เพราะว่าโรงเรียนเรามารัฐบาลมันไม่ไม่มีแบบรถรับส่งไม่มีอาจารย์มาคุมหรอก
ได้รัฐบาลได้ จะไม่มีอาจารย์มาคุม
อาจารย์มาอีกทีก็คืออยู่โรงพักอ่ะ
เรียบร้อย
ใช่โรงพัก
<laughs> อ่ะแล้ววันนั้นก็คือโดนตำรวจจับเหรอ
โดนโดนโดนเล่นโดนยึดของโดนเกือบหมดแหละแต่ก็ตำรวจก็ปล่อยตรงนั้นแหละ
โดนกี่คน เหรอ อ๋อคือยึดตรงนั้นไม่ได้พาไปโรงพัก
ใช่ ไม่ได้พาไปโรงพัก
อืม
แต่อาจจะมีพาไปไม่กี่คนบางที่แบบว่ามีปืนอะไรพวกนี้แหละ
อ๋อเอาวันนั้นมีเหรอมีตัวด้วย
อ่า มีมีมีบางคนมี
อืม ไม่แต่วันแรกอะโชคดีที่ว่าเขาไม่รู้ว่ามีปืนหรือเปล่าดีเขาไม่ยิงขึ้นมาด้วยนะถ้ามีปืนนะ
อืม ใช่ วันนั้นวันแรกอ่ะ
อืม
วันแรกเรามี
อ๋อเหรอ
แต่ดันไม่มีลูก
อ๋อ
เออมีเพื่อนนะเพื่อนเป็นคนใจเย็นเพื่อนเป็นคนพกไง
อ่าอ่าอ่า
ตอนนั้นสองสอง
ปากกา
โม่สองสองเก้านัด
โม่เลยเหรอ
โม่เก้านัดใช่
สุดยอด
แต่ไม่มีลูกไง
เออ
ปืนเป็นหมา
เออก็เลยมันมันเป็นคนใจเย็นเวลามันพกปืนอะไรเงี้ยมันจะแบบมันไม่ใจร้อนอยู่ดีมันอย่างเงี้ย
แล้วส่วนมากเออ ส่วนมากคนคนบอกเออ
คนพกปืนจะใจร้อนแต่คนนี้ใจเย็นมากคือแบบเอ้ยไปไปไปอะไรเงี้ยไม่ยิงไม่อะไร
อืมอืม
เออ มันก็เลยแบบค่อยๆถอยห่างถอยห่างถอยห่างอะไรเงี้ย
อ๋อวันแรกโชว์เหรอ
โชว์โชว์
อ๋อ
เออแต่แต่ความรู้สึกเราเหมือนเหมือนเสียไง
เออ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 เหมือนท้าเขาท้ามาแล้วแต่เราไม่ลง
เออคือแบบ ไอ้เงี้ยมันมันท้ามาแต่เราลงไม่ได้อย่างเงี้ยเออเราก็เป็นคนบอกให้คน คนขับรถเมล์บอกไม่ต้องเปิดประตูอะไรเงี้ย
อืม
ใช่มาเยอะเกินประมาณนี้
อืมอันนี้คืออีกเรื่องหนึ่งโจ๊กโจ๊ก
ใช่ ใช่
โจ๊กโจ๊กของเพื่อนเราที่แบบว่าปากเบาไปหน่อย
ใช่ ใช่มีโอ้เพื่อนซีคนนี้ปากหมามากสุดยอดเลยไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายโหด่าเสียหมด จริง
แล้วแล้วมีอีกไหมมีวีรกรรมอีกไหม
เออมันมีแหละ รุ่นพี่พาไปมั้ง
อืม
ใช่พาไป
พาไปแบบว่า
พาไปในซอยจตุพรนี่แหละ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เอ้ยไม่ใช่ซอยจตุพรเขาเรียกซอยอะไรซอยสุขเนศใช่เออรุ่นพี่ก็ไปพาพาไล่เขาแหละ
สุขเนศซอยสุขเนศ
แต่ต้อง
แต่ก่อนมันจะมีตลาดนะตลาดขายพวกข้าวขายอะไรนะ
แต่ ใช่แต่เราก็ไม่ได้เล่นแบบเล่นให้เอาเขาสไตล์นะแบบในพูดพูดพูดถึงเรานะ
ซอยสุขเนศ วิ่งไล่ อ่าอ่า
เราไม่ได้เล่นเขาแบบเอ้ยเอาให้ตายหรืออะไรอย่างนี้นะเพราะว่า วันนั้นน่ะเราเป็นรุ่นพี่แล้วประมาณปีสามเราก็มีเริ่มมีรุ่นมีรุ่นน้องอ่ะ
อืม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 
เราโตแล้วอ่ะเราต้องนำเองแล้วอ่ะ
อืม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 
ก็เข้าสู่สุขเนศก็เข้าไปเหมือนไปไล่เขาทีเนี้ยเราก็มีแค่มีดไม่มีปืนไม่มีอะไร
อืม
ไปฟันเขาทีเนี้ยเราก็ ใจก็อีกใจนึงก็พาเขาไปเล่นก็บาปอยู่ดีฮะ
ไม่หรอก
อยู่ดีคิดขึ้นมาอย่างเงี้ยเอาน้องอ่ะเอาขวานไปฟันเขาโป๊กเราเห็นแล้วเขาไอ้นี่
แต่ว่า เกิด
แบบเข้าอ่ะ
อ่าอ่า
อ่าเราก็น้องจะฟันซ้ำไปแบบโหน้องมันอารมณ์ร้อนมากตอนนั้นก็เห็นแล้วว่าเอ้ยพอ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 อะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
เออพอพอแล้วเราก็แยกย้ายกลับเราเห็นว่าเราได้แล้วควรพอเงี้ยไม่เคยไม่ควรไปซ้ำแบบจนพิการอะไรเงี้ย
อืม อืม อืมอืมอืมก็ก็จริงนะเอาแค่แบบว่าหอมปากหอมคอเพราะว่าเขาก็ทำเราก็มีไม่ใช่ว่า
เออประมาณนั้น ใช่ ใช่ อ่ามีมี
ไม่ใช่ว่าเราทำเขาอย่างเดียวใช่ป่ะ
ใช่ใช่
ของเราก็มีแบบว่าโดนด้วยอะไรเนี้ย
อ่า
มันเหมือนแบบสับไปสับมาแล้วเพื่อนนะเหมือนเป็นวัฏจักรนะ
ประมาณนั้น ใช่
เออ แล้วอย่างพี่อั้นน่ะมีไหมเหตุการณ์
ของผมก็
แบบว่าโจ๊กโจ๊กดีกว่าไม่เอาแบบดราม่าเอาโจ๊กโจ๊กชอบมากกว่าชอบโจ๊กโจ๊ก
โอ้ ถ้าสนุกสนุกก็ จะมีเล่นกับอาโนชาแต่ว่าพวกผมนี่จะเป็นแบบ
อืม
ประเภทแบบว่าหยอกล้อมากกว่า
อืม
เพื่อนว่าไงเพื่อนโอเคอะไรประมาณนี้แต่แบบว่าถามว่าเล่นกันจริงจังไหมมันก็มีมีหลายครั้งแต่ว่า
อืม
ส่วนใหญ่ก็แบบ โดนไหมมันก็มีโดนด้วยนะอ่าฝั่งเราโดนบ้างฝั่งเขาโดนบ้างแต่ว่าถ้าแบบ ฝั่งฝั่งแบบถ้าเราโดนแบบสนุกสนุกก็จะเป็นแบบประเภทเขาปามีดมา
อืมอืมอืม
แล้วแล้วตรงไหนไม่โดนนะสังเกตไหมคนเราร่างกายใหญ่ใช่ไหมไม่โดนโดนตีน
อืม อืม
มีดมีดแบบประมาณมันชอย้อยลงมาโดนตีนแล้วเลือดพุ่งเลย
อ่า ใครโดนอันนี้ใครโดน
อันนี้เป็นรุ่นน้อง
เอาเรื่องน้อง
เลือดพุ่งตรงนั้นเลยแล้วแบบโอ้โห คนก็เยอะตรงนั้นนะคือคนฝั่งเขาก็เยอะฝั่งเราก็เยอะแต่แบบคนเรามันตัวใหญ่ใช่ไหมปาไปมันน่าจะโดนตัวใช่ไหมโดนตี
อ่า อืม ใช่ อ่า อย่างน้อยโดนขาโดนอะไรอย่างเงี้ยนะเออ
แล้วเผอิญวันนั้นนะคือไอ้ไอ้น้องคนเนี้ยปกติอ่ะจะเป็นคนแต่ชอบแต่ผ้าใบ
อ่า
ก็อยู่ดีวันนั้นแต่ใส่เขาใส่หุ่นหนีบ แม่ง
<laughs>
ทิ่มลงลงหุ่นหนีบเลือดพุ่งเลย
คนจะซวยไง
<laughs> ตรงอื่นไม่โดนโดนตีนี่แหละประเด็น
เออ
แล้วถ้าแบบว่าอ่าถ้าเป็นความประทับใจใช่ไหมความประทับใจตอนตอนอยู่ปีหนึ่งก็เรื่องเรียนตะไบนี่แหละ
และ อืม อ่าอ่า
อันเนี้ยคือไฮไลท์ของโรงเรียนเราเลยนะ
เออ
คือ ถ้าเป็นคำว่าเทคนิคเนี่ยน่าจะเป็นแบบว่าคือจะมีการเรียนตะไบอยู่แล้ว
อืมอืม
เรียนเทคนิคอะไรพวกนี้คือจะเป็นการเรียนตะไบแต่แต่วิทยาลัยอื่นผมไม่รู้นะแต่วิทยาลัยผมอ่ะทีเด็ดเลยคือให้นักเรียนหาไม้มาคนละอัน
อืม อ๋อเอ้ย
หาไม้เรียวมาคนละอัน
อืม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 
ถ้าอาทิตย์เนี้ยคุณมาเรียนแต่ผมคุณไม่ยอมตัด
อืม
คุณโดนไม้ที่คุณทำมาแหละตีแล้ว
เอออันเนี้ยผมจำไม่ค่อยได้อ่ะ
แล้วประเด็นอะแม่ผมอ่ะเขาเป็นเขาเป็นคุณครู
เออเออ
แล้วไม้เรียวเนี่ยคือเขาคนเขาเขามีอยู่แล้วใช่ไหมแล้วผมถามว่าแม่ครูเขาอยากให้หาไม้เรียวมาอันนึงเขาเอาเทปสีนะเทปสีชมพูน้ำเงินเลยน่ะที่แปะบอร์ดอ่ะเอาพันให้อย่างดีเลย
อ๋อ อืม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  โอ้ยแม่งหนักเขาไปใหญ่เนี่ยนะ
พันแล้วอย่างสวยนะสวยมากเลยอาจารย์ชมเลยนะมึงจะโดนไม้ของมึงเองนี่แหละ
เออ
แล้วก็โดนจริงๆคือ ประเด็นคือของเราจะเป็นแบบว่าปีหนึ่งตัดตัดหัวหัว
ครับ
อ่
เกรียนนักเรียนไทย
ผม
า
อ่าก็ประมาณว่าเหมือนคัดคนเลยนะเหมือนที่ผมเคยบอกว่ามันมันคัดคนว่าถ้าคุณมีความอดทนพอคุณก็จะผ่านจุดนี้ไปได้
อืม นั่นมันแค่เทอมเดียวนะที่ตัดหัวเกรียนนะ
อ่า เทอมเดียวเอง
ใช่ตัดหัวเกรียนเทอม
ทรงนักเรียนอ่ะ
ใช่
เดียว
แล้วมันหัวเกรียนจริงๆด้วย
ไม่แล้วอย่างเราเป็นรัฐบาลแล้วเขาเขาให้ทำอย่างเงี้ยมันเป็นเหมือนแบบว่า ฝึกวินัยไปในตัวนะ
ใช่ใช่
ใช่ฝึกวินัย
แต่ออกเยอะนะนักเรียนเราออกเยอะที่โดนตัดหัวเกรียนเพราะว่าเขาคิดว่าแบบมาเรียนขายาวแล้วแบบจะ
ว่า ใช่ใช่ ใช่
ใช่
ไว้ผมยาวได้
จะไว้ผมยาวใช่
แต่ถามว่าโรงเรียนเราไว้ได้แต่มัน
ไว้ได้แค่เทอมเดียว
แต่แค่ผ่านเทอมเดียวเองแค่นั้นเองไอ้ไอ้เทคนิคพื้นฐานตะไบเนี่ย
อ่ะที่ว่าหัวเกรียน
ใช่ก็ประมาณว่าแค่วิชาเดียวอะ
วิชาเดียววิชาเดียวเลยที่ต้องตัดหัวเกรียน
วิชาเดียวเสียวทั้งเทอม เพราะว่าจะลุ้นว่าจะโดนตีไม่ตีนี่แหละ
แล้วก็ต้องลุ้นด้วยว่าคุณต้องเรียนลูกเสือ
ใช
ต่อนพร้อมหัวเกรียนด้วยนะถ้าคุณมาเรียนเทอมสองที่ไม่ตัดหัวเกรียนนี่คือแบบไอ้นี่นะใช่มันเรียนเทอมเดียวหรือสองเทอมนะ
ใช่ ไม่สวยนะ
เทอมเทอมเดียวดิลูกเสือ
เออเรียนลูกเสือเทอมเดียวนะ
ใช่
แต่ของผมเป็นรอดอ
อ๋อสมัครกับเพื่อนอ่ะ
อ่ารอดอ
ใช่ไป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 เป็นรอดอแล้วก็แต่ผมเรียนได้ปีเดียวนะ ปีเดียวตีกับตีกับขาสั้นเลยตีกับนวมินทร์
เออ อ๋อนมกเหรอ
อ่าประมาณนั้น
เฮ้ยมันตีกันนี่อาชีอาชีวะนวมินทร์
คือที่ที่ผมที่ผมโดนมานะคือมันเป็นแบบว่าอ่าเด็กขาสั้นนี่แหละ
เอาเหรอ
ตอนนั้นใส่ชุดรอดอป่ะ
ใช่เด็กเด็ก อ่ารอดอ
เวลาเราขับรถผ่านใช่ไหม
ใช่แต่บังเอิญคือถามว่าเราผิดไหมตอนนั้นอ่ะผิดนะเพราะว่าเราไปถ่ายตังเขา พวกเราแหละไปถ่ายตังเขาแล้วแบบว่าไปตกยึดเข็บเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วเผอิญตอนเย็นน่ะไอ้พวกผมไม่เกี่ยวนะ
อืม
พอเดินเดินไปรอรถเมล์ที่ที่หลักสี่อ่ะเราไปเรียนหลักสี่ตอนเป็นปีปีแรก
อืม อืม
ไปรอรถเมล์ปุ๊บ ไอ้ไอ้พวกขาสั้นมันเตรียมกันแล้วเฮ้ยไอ้นี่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 นะไอ้นี่นะเป็นคนขโมยอ่ะไอ้นี่นะเป็นคนตกตังอ่ะ
อ่า อืม
แต่เผอิญคือรถเมล์มาปุ๊บเราก็เหมือนรวมมันจะขึ้นรถเมล์
ครับ
ไอ้พวกผมเนี่ยไม่เกี่ยว
อืม
หน้านี่ติดประตูรถเมล์เลยผมอ่ะปั้ง
ถีบเหรอ่ะ
โดนทีบ หันมาอีกทีบอกมึงไม่เกี่ยวจะเสือกผมว่าเอาไม่เกี่ยวแล้วถีบทำไม
อืม
อ่ะก็ตีกันอยู่ตรงนั้นพักหนึ่ง
อืม
พักหนึ่งไอ้กระเป๋ารถเมล์เขาก็ช่วย
ครับ
ลงลงมาไล่ลงมาไล่ให้อ่ะแล้วพวกผมก็ขึ้นไปบนรถเมล์ใช่ไหมจะมีประมาณสองคนที่ว่าไม่ได้ขึ้นอีกคนนึงก็วิ่งเข้าโชว์รูมเบนซ์อีกคนนึงก็กระโดดขึ้นแท็กซี่แต่ไอ้คนที่เข้าโชว์รูมเบนซ์เนี่ยแม่งไม่ยอมแม่งกลับมาพร้อมกับไม้กระบองรอพอ
อืม อืม เออ อ๋อ
กลับมาตีมาตีกับเขาอีกทีนึง
เหรอ
แล้วก็โดนเขาไล่ไปอีกทีนึงนั่นแหละคือสิ่งที่แบบเฮ้ยจะมาทำเราทำไมวะเราไม่ได้ทำนะแต่แบบบางทีการแบบเหมือนตีฝากอะ
อืม อืมอืม
ตีฝากอะไรประมาณนี้
ไม่หรอกตอนเราปีหนึ่งด้วยนะยังไม่ค่อยรู้หรอกแบบว่าการแบบตีรันฟันแทงมันเป็นยังไงนะส่วนมากปีหนึ่งเราไม่ค่อยรู้หรอก
ใช่ปีหนึ่ง ใช่ เฟชชี่กำลังเฟชชี่
เออเออจริงๆปีหนึ่งเราไม่ค่อยรู้หรอก
ใช่
คู่อริแต่งตัวยังไงเรายังไม่รู้เลยหมายถึงอ่ะ
ใช่ สังเกตต้องสังเกตนู่นสังเกตนี่
แต่พวกเราจะดูออกพอเราเรียนไปเรื่อยๆเราจะดูดูออกเลยนะว่าคู่อริเราอ่ะ โรงเรียนเนี้ยแต่งตัวไงอีกโรงเรียนหนึ่งแต่งตัวไงนะ
อืม ประมาณว่าอ่าขึ้นปีสองแล้วเริ่มเริ่มมีพลังแล้ว
อืม
เริ่มรู้เยอะแล้วอะไรประมาณนี้
ก็ก็คล้ายๆเหมือนคู่อริอ่ะมองโรงเรียนเราอ่ะ
อืม ใช่
เขาก็จะดูออกว่าโรงเรียนเราอ่ะเขาจะมองรองเท้าก่อนเลย
ใช่รองเท้า
ถ้ารองเท้าผ้าใบอ่ะ
เกง
เด็ก
ในการ
ในการแน่นอน
เด็กการแน่นอน
ใช่
แต่ถ้ารองเท้าหัวเหล็กช่างมิน
ช่างมินแต่อย่างเรานี่ถ้าถ้าถ้าจะมองเทียบช่างก็ขาจะบานๆ
อืม อืมขาม้า
ขาชูพื้นเหลืองเนี่ยพวกนี้แหละอ่าคือเทียบช่าง
อืม
แต่แต่ก่อนเราไม่รู้ใช่ไหมล่ะปีหนึ่ง
ใช่ดูไม่ออก
โดนหมดโดนทุกโรงเรียน
ใช่ มันก็สนุกนะช่วงนั้นนะ
ใช่มันเป็นวัยวัยหนึ่ง
กล้องกล้องยังไม่มาเยอะ
ใช่
มีเนาะแต่ยังไม่มาเยอะนะ
ใช่กล้องกล้องยังไม่ค่อยถึงนะ
ใช่ก็
ใช่กล้องมีแต่ยังไม่มาเยอะกล้องมันไม่ได้มีตามพื้นเอ้ยตามถนนนะไม่มี
อาจจะมีตาม พื้นที่ใช่
จะมี
อาจจะมีตามเซเว่น
แต่เซเว่น
ใช่ส่วนใหญ่เป็นเซเว่น
ห้าง
บ้านคนยังไม่มีเลยกล้องอ่ะ
ใช่
นะ
อินเทอร์เน็ตยังไม่ถึง
มือถือเรายังเป็นยุคจีนแดงอยู่เลยนะสิบหกลำโพงนะ
ใช่ โอ้ตอนนั้น
ของของไฟมีมีแสงไม่เป็นสีด้วย
โทรศัพท์ใคร มือลำโพงดังๆเนี่ย
เออเฟี้ยวเลยเออ
รอเลย ใช่ฟัง
เปิดดังลั่นเลยสักพักลำโพงแตก
ลำโพงใครดังกว่าชนะ
แล้วอย่าง เดี๋ยวเดี๋ยวให้ถามสองคนเลยนะอย่างพี่ต้นอย่างพี่ต้นเรียนช่างไฟเรียนยากไหมเพราะว่าบางทีแบบเดี๋ยวน้องที่กำลังแบบอยากจะหาที่เรียนอย่างเงี้ยแบบว่าอยากเรียนช่างไฟอย่างเงี้ยอย่างพี่ต้นพี่ต้นเป็นคนเรียนเก่งไหม
อ่า ถามว่าเรียนเก่งเรียนปานกลางไม่ไม่เก่งไม่เก่งหรอกเพราะว่า
อืม อืม
เราจะเป็นคนไม่ค่อยชอบคณิตไงเพราะว่า
อืม
ตอนแรกพ่อจะให้เรียนมสี่ห้าหกเรา
อืมอืมอืม
เราหนีคณิตมาเรียนช่างไปมามาเรียนช่างโอ้โหหนัก
เออ อืมอยาก
หนักกว่าสี่ห้าหกอีก
อยาก ไม่ออกพี่ต้นอยากจะเล่นเซเลอร์มูนไง
อ่าใช่นั่นแหละ
เออ อันนั้นจุดหลักจุดหลัก
เป็นจุดหลักเลยตอนนั้นโน ถามว่า ถ้าถ้าเป็นพวกภาคทฤษฎีอ่ะมันยากนะผมก็ไม่ค่อยได้หรอกถ้าถามว่าผมรู้ไหมผมก็พอรู้แต่ผมส่วนใหญ่ผมจะเก่งทางด้าน
อืม ปฏิบัติ
ปฏิบัติอ่าลงมือทำอะไรเงี้ย
อืม ส่วนมากพวกเราที่เรียนช่างอ่ะจะเก่งปฏิบัตินะ
ใช่
ใช่เป็น
ใช่
เพราะทฤษฎีมันเหมือนแบบว่า
ลงมือท
เราหัวไม่ถึงเราก็เราเป็นคนเรียนไม่เก่งเหมือนกันแต่คือเหมือนแบบว่าถ้าปฏิบัติอ่ะบอกมาเหอะทำได้ตอนแรกอาจจะไม่เป็นหรอกมันก็ต้องศึกษาไปเรื่อยๆแหละมันก็เป็นเอง
ใช่ ห้อง ใช่ เพราะว่าห้องเรามันเป็นห้องแบบห้องเด็กเรียนด้วยไงเด็กเรียนเยอะ
รอดอห้องเพื่อนอ่ะห้องเพื่อนต้นอ่ะ
ใช่ห้องเรียนเยอะ
อืม
ใช่มัน
แล้วเนี่ย
ไปลอกเขาอะไรอย่างเงี้ยแหละ
ไม่แล้วก็เนี่ยแต่เพื่อนลองบอกนะว่าการเรียนช่างไฟฟ้าเป็นยังไงเพราะว่าบางคนมองแล้วช่างไฟฟ้าเนี่ยคำนวณเยอะแน่เลยแต่ที่ไหนได้แม่งคำนวณทุกทุกแผนกอะคำนวณมีหมดอะ
ใช่คำนวณมีทุกแผนก
เออ
มีทุกที่
เพราะว่าบางทีแบบเผื่อแบบน้องๆที่กำลังอยากจะเรียนสายอาชีวะอยากจะมาแบบเข้าแผนกช่างไฟฟ้ากลัวแบบว่าเรียนไม่ไหวว่ะ
ใช่ใช่ใช่ ต้องต้องต้องดูตัวเองก่อนว่าตัวเองชอบทำอะไรมากกว่าใช่
เนาะต้องชอบอะไรเนาะ
ชอบทางไหน
อืม
มันก็มีหลายแผนกให้เลือกอย่างเงี้ย ใช
อืม
่
แล้วอย่างพี่อั้นน่ะ
ำครับ
ช่างเชื่อมเป็นไงแบบ ยากไหม
ถาม
สบายไหม
ยากไหมสบายไหมส่วนใหญ่ช่างเชื่อมเขาจะเน้นไปทางปฏิบัติ
เนาะ
ใช่เพราะว่ามันเหมือนงานฝีมืออะเพราะว่าในการเชื่อมเนี่ย
อืม
อ่าบางทีในการที่เราสอบใช่ไหม
ครับ
อาจจะไม่เน้นสวยแต่เน้นว่าทะลุไหมซึมไหมโบไหม
อืมอืม เหล็กทะลุหรือเปล่าเหรอ
ใช่ คือเชื่อมเนี่ยเหล็กสองอันต้องประกบกันถูกไหมครับ
ครับครับ
มันก็ต้องมีแบบโผล่ออกไปฝั่งหนึ่งเพื่อให้มันสนิท
อ่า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 
อ่ามันติดฝั่งเดียวอะไรประมาณนี้มันก็
อ่า
พอเหมือนตอนสอบนะฮะพอเชื่อมเสร็จปุ๊บเขาก็จะโยน
อืมอืม
จะโยนว่ามันแตกจากกันไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะก็จะประมาณนั้นคือส่วนใหญ่จะเป็นงานฝีมือ
อืมอืม อืม
ใช่ครับ ถามว่ามันสนุกไหมสนุกนะเพราะว่าการที่เราได้ลงมือทำอ่ะเราจะได้รู้เลยว่าเราชำนาญหรือเปล่าแล้วเราเก่งตรงนี้ไหมถ้าเราเก่งปุ๊บ
อืม
มันไปต่อได้ยาวๆเลย
อืมช่างเชื่อมอะเนาะเพราะว่าตลาดแรงงานขาดเยอะนะช่างเชื่อมอ่ะ
ใช่ ใช่ช่างเชื่อม
แล้วคนสมัครน้อยด้วยนะ
ใช่เพราะว่าตัวอย่างอย่างผมเนี่ยผมไม่รู้นะว่าช่าง
น้อย
อืม
เชื่อมคืออะไรตอนแรกผมไม่รู้เลย
อืมอืม อืม
ไอ้ช่างเชื่อมเนี่ยมัน มันเรียนยังไงวะมันเรียนยากไหมอะไรอย่างเงี้ยพอได้ได้เข้าไปจริงๆอ่ะติดลมเลยเพราะว่าทีแรกผมอ่ะเทอมสองกะย้าย
อืม อืม
กะย้ายไปอยู่ช่างยนต์เพราะว่าอยากเรียนช่างยนต์อะไรประมาณนี้อยากรู้เรื่องเครื่องยนต์แต่เรามาติดลมจบปีสามเลย
ย้าย อ๋อ อืมอืม ครับครับ
<laughs>
แป๊บแป๊บจบเลย
ใช่เพราะมันแบบที่เรียนสามปี
เออจริงๆแล้วตอนนี้นะ ช่างอ่ะคนเรียนน้อยมากเลยนะ
ใช่ใช่
เออตอนยุคเราโหนักเรียนแม่งแย่งกันแบบเข้านะ
ใช่แย่งเข้า
ห้องโหแบบแผนกหนึ่งนี่ห้องนักเรียนอย่างเยอะเลยอ่ะ ของผมช่างยนต์นี่ก็เจ็ดห้องอ่ะ
เจ็ดห้อง
ใช่ห้อง
โอ้เยอะมากอ่ะมอไซค์ไม่มีที่จอดอ่ะ
<laughs> ใช่ใช่
ที่จอดมอไซค์อ่ะ
ยุคเรานี่คือหมดเลย
เออแต่แป๊บเดียวออกหมด
ใช่ปีหนึ่งนี่จะกระเด้งกันไว
ใช่
เออแต่ออกตอนปีหนึ่งอ่ะเยอะ แล้วปีสองก็หล่อมแหลมหน่อย
อย่าง อย่างห้องผมเนี่ยมีห้องเดียวก็จริงแต่มันหกสิบคนแต่หกสิบคนเนี่ย พอจบปีสามแล้วอ่ะมันมันไม่ถึงสิบห้าคนนะ
อืม
จริงๆเพราะว่าบางทีบางคนอะอย่างอย่างพูดถึงเรื่องปีหนึ่งเนี่ยบางคนรับหัวเกรียนไม่ได้
อืม อืม
ก็ออกบางคนก็แบบบ้านอยู่ไกลมากอะไร
อืม
ครับครับ
เงี้ยก็ ไปเรียนที่ใหม่ อ่าประมาณนี้ก็เลยออกกันแต่ถามว่าเรียนยากไหมไม่ยากช่างเชื่อมเรียนไม่ยาก
อืม แล้วผมอยากรู้ว่าพวกเราอ่ะรู้สึกยังไงที่แบบว่าเวลาเจอแบบ โรงเรียนอื่นว่าแบบโรงเรียนเราหัวเกรียนหัวเกรียนทั้งๆที่แบบเกรียนแค่เทอมเดียวเนี่ยรู้สึกยังไงแบบว่าความรู้สึกอยากรู้ว่าความรู้สึก
ตอนนั้นเด็กอะแล้วมันก็รู้สึกอายอะนะเพราะหัวใส
เออผมว่าเออใช่
ใช่แต่มันก็อายอายแค่เทอมเดียวปีเดียวไม่ถึงปีหรอกเทอมเดียว
อืม อืม
ใช่ก็อายนะหัวใสอะไรเงี้ย <laughs> ใสเกิน ใสเลย
แต่มีรูปคุณอยู่นะตอนหัวใสอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอารูปให้ดู
ใช่ อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้เพราะว่าตอนนั้น อะไรนะตอนตัดอะเราก็อุตส่าห์แบบลองหวีมามั่งนะแต่อาจารย์เหมือนอาจารย์
อ่าอ่าอ่าแต่เขารู้
อาจารย์ไม่พอใจอะไรเงี้ยก็ใส่ใส่เพิ่มให้อะไรเงี้ย
เออ เออ เขาดูลายผมไง
อ่า ดูลายผมใช่
ต้องขาวนะ
หรอก ก็ไม่พ้น
อืม
ขนาดลองมาเบอร์หนึ่งอะนะอะไรเงี้ย
เออ
ใช่ก็ไม่พ้น
ฮะผมข้างหน้าสั้นๆแล้วนะยังไม่ได้อะต้องห้าเซนอ่ะ
อืม
ถ้าตัด skinhead ด้วยนะ
เออ
เออ
ตัด skinhead ถือว่าประชด
skinhead ก็ไม่ได้อีก
เออ
จริงตัด skinhead ถือว่าประชดโดนตีด้วย
เออแต่ยุคเรายุคเราตอนที่เราเข้าอ่ะขาม้ากำลังดังนะ
ใช่ใช่
<laughs> ได้
ขาม้าเอวสูง
บานมากก็โดนตัดอีกใช่
เออ
แต่ของเราตอนนั้นมันบานกำลังดีไม่ไม่มากไม่ไม่ถึงคุณลอง
นะ บานแปดบานเก้านะอันนี้สำหรับคนตัวเล็กนะแต่ของผมอ่ะบานสิบสิบเอ็ดสิบสองนู่น
ประมาณ ใช่สิบสิบเอ็ดประมาณนี้แหละ
อ่า
เกือบถึงรองเท้าอ่ะของผมอ่ะ
ใช่พอรุ่นตัวใหญ่ตัวสูง
เออผมตัวสูง เอาง่ายๆเป็นในมินก็รัฐบาลก็ถือว่าเป็นเฟี้ยวอยู่อ่ะเรื่องการแต่งตัวนะ
ใช่ ในมิน
เรียบร้อยอยู่เรา
ในโซนมินอ่ะ โรงเรียนรัฐบาลของเราไม่ได้ชมนะอันนี้คือแบบความเป็นจริงอ่ะ
อ่า ใช่
นะ ใส่เสื้อแบบมันกฎระเบียบไม่ค่อยมีอ่ะนะ
อืม
มันมีแต่คือ แบบว่าไงอ่ะมัน มันไม่ได้เคร่งไม่ได้เคร่งเหมือนอีกโรงเรียนหนึ่งที่เขาเคร่งมากๆอ่ะ
ใช่
ใช่อันนั้นคือแบบบางทีถึงก็ไล่ออกได้อีกโรงเรียนหนึ่งใช่
เออ ไล่ออก กางเกงโดนตัดถึงเข่าเลยอ่ะ
ของเรายัง ใช่ของเรายังอนุโลม
โดนเต็มที่รองเท้าปิดสียึดตอนเย็นเอาคืนแค่นั้นเอง
เยอะ ใช่เลิกเรียนค่อยมาเอาไป
เออ
บ่อยๆมากก็จับเข้าค่าย
เออ
เข้าค่ายทหารอะไรอย่างเงี้ย
สักพักอ่าหัวอ่าฝ่ายปกครองจำชื่อได้ด้วยอ่ะคุณ
ใช
อืม
ทำผิดบ่อ่ยจำชื่อจริงได้เลยอ่ะ
อันนี้สนิทกันเลย
เออ
ถือว่าชะตาขาดนะถ้าเกิดแบบว่า ฝ่ายปกครองจำชื่อได้เนี่ย
นะ
คือทำอะไรลำบากเลย
เรียกชื่อลั่นเลยนะ
นะ
อย่างอย่างไปแอบดูดบุหรี่อย่างเงี้ยไปแอบดูดบุหรี่เห็นอาจารย์ปุ๊บวิ่งหนีปุ๊บเขาตะโกนชื่อได้เท่านั้นแหละต้องหยุด
อืม
เออ
หนีไปก็เท่านั้นเพราะเขาจำชื่อได้
อืมใช่เขารู้หมดแหละแผนกไหนอ่ะ อาจารย์คนนี้ก็นักเรียนรักทุกคนนะ
ใช่
ใช่
ถึงจะดุก็เหอะ
อาจารย์ฝ่ายปกครองใช่
เออ อาจารย์ฝ่ายปกครองคนนี้นะผู้หญิงตัวเล็กๆแต่
โอ้ ผู้หญิงแต่เล็ก
ตัวเล็กน่ารัก
แต่ นักเรียนรักทุกคน
ใช่
ใช่
ต่อให้เขาด่าแบบโอ้ยเสียหมาเลยอะแต่นักเรียนก็รัก
เออ ด่า ใช่
ถ้าเป็นคนอื่นผมว่าพวกเราก็โมโหแล้วนะ
ใช่ถ้าเป็น
อืม
ที่แบบว่าไม่มาสนิทแบบเนี้ยนะ
ใช่
อันนี้ถึงด่ายังไงก็รัก
เออแล้วอย่างพี่ต้น พี่ต้นจบปวชไหมสามปีป่ะ
ครับ สามห้าปีครับ
โอ้
เรียนเก็บก็เรียนเก็บ
ปวชห้าปีนี
ใช่เรียนเก็บ
่
ถือว่าต้องรักจริงๆนะ
เพราะว่าเราเราเกย์
เออ
<laughs> ไม่เชิงรักหรอกเราเกย์
ไม่ได้ติดหญิงใช่ไหม
ใช่พอไม่ไม่ติดหญิงเท่านั้นเกย์ ส่วนใหญ่เกย์ก็ไปกับน้องรุ่นน้องอะไรเงี้ยแหละใช่
อืมพาน้องโดดเหรอ
จน เพิ่งมาคิดได้ก็โดนจับชุดใหญ่อะไรเงี้ย
ของเพื่อนโดนอะไร
โดนตอนนั้นก็โดนก่อน เอ่อ มีปืนระเบิดน้ำกระท่อมตอนนั้นอยู่ในวง
ที่ไหนโดนที่ไหนเพื่อน
อ่าโดนแถวเส้นสุวินทวงศ์เลยแหละ
แต่แต่แต่ แต่โดนโดนทำคดีเรียบร้อยแล้ว
โดนทำคดีเรียบร้อยแล้วเข้าเรือนจำอะไรอย่างนี้แหละ
จริงเหรอ
จริงจริงจริง